บ้านหนองช่องแมว ตำบลหันห้วยทราย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ เป็นชุมชนที่ยึดมั่นในวิถีชีวิตชาวพุทธ ประเพณี ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ มีความเป็นอยู่ที่พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ ที่ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานกว่า สามร้อย ปี ในการก่อเกิดเป็นชุมชน ที่บรรพบุรุษส่วนใหญ่ย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดมหาสารคาม ได้เข้ามาตั้งบ้านเรือนโดยพึ่งพาธรรมชาติตามภูมิปัญญาดั้งเดิมของวิถีชีวิตชาวอีสาน ในการประกอบอาชีพทำนา ปลูกผัก รวมทั้งยังได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน คือการปลูกหม่อน เลี้ยงไหม และการทอผ้าไหมมาด้วย วิถีชีวิตที่พึ่งพาธรรมชาติ มีการนำเปลือกไม้ ใบไม้ มาย้อมไหม เพื่อให้ได้สีสันที่แตกต่างกันออกไป และการหาอาหารป่าเพื่อมาดำรงชีพ ยังคงมีให้เห็นจนถึงปัจจุบัน นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าในหมู่บ้านแห่งนี้ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของชาวบ้านหนองช่องแมว แต่เดิมเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัวที่มีวิธีการสืบทอดต่อๆกันมาช้านานในระยะที่ผ่านมาหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดและอำเภอได้เข้ามาส่งเสริมการรวมกลุ่ม ยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไหมให้มาตรฐานตรงกับความต้องการของตลาดที่ใส่ใจในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ภูมิปัญญาการทอผ้าไหมได้รับการส่งเสริมและพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นวิถีชีวิต เป็นวัฒนธรรมชุมชนทำให้ผลิตภัณฑ์ไหมของบ้านหนองช่องแมวเป็นที่รู้จักแพร่หลายอย่างมีคุณค่า และควรค่าแก่การอนุรักษ์ และถ่ายทอดองค์ความรู้สู่รุ่นต่อไป ให้สามารถอนุรักษ์และพัฒนาต่อยอดส่งเสริมการตลาดให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ครอบครัวอย่างต่อเนื่อง เอกลักษณ์และความโดดเด่นของผ้าไหมหนองช่องแมว ก็คือผ้าไหมทอมือด้วยกี่พื้นบ้านเป็นลวดลายเอกลักษณ์ คือผ้าไหมลายหางกระรอกประยุกต์ สีทาสาธร และการย้อมด้วยสีโดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำมาย้อมซึ่งจะได้สีที่ดูนุ่มนวลและมีคุณค่ากว่าสีเคมีที่ใช้กัน มีการพัฒนาการย้อมสีเรียนรู้ผ่านกระบวนการทดลองตามวิถีชาวบ้าน จดจำและถ่ายทอดมา แม้บางเรื่องอาจสูญหายไปเนื่องจากวัสดุไม่มีเหลืออยู่แล้ว ก็ต้องปรับนำเอาวัสดุอื่นที่มีอยู่และให้สีคล้ายกันมาย้อมแทน ทำให้เกิดการต่อยอดองค์ความรู้มากยิ่งขึ้น การทอผ้าไหมของหนองช่องแมว เป็นการทอผ้าไหมด้วยมือจะให้เนื้อผ้าที่แน่นสม่ำเสมอเป็นมันวาว มีลวดลายเฉพาะและที่สำคัญการทอผ้าด้วยกี่ทอมือแบบพื้นบ้าน คือวิถีชีวิตของชาวบ้าน คือชีวิตจิตใจและความเอาใจใส่ที่อยู่ในผืนผ้าทุกสายที่ถักทอ จากลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของหนองช่องแมว นั่นก็คือมัดหมี่หางกระรอกประยุกต์ สีทาสาธร เป็นลวดลายที่สวยงามและแปลกใหม่โดดเด่น ด้วยการมัดหมี่ตีเกลียวด้วยเส้นไหมและทอลวดลายมีลักษณะเหมือนเส้นขนหางกระรอก ซึ่งมีความประณีตมาก และลายบนผืนผ้าก็มักจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้าไหมมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมหางกระรอก ของที่ระลึก โดยได้รับรางวัลมากมาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของผ้าไหมที่ผลิตออกมา ไม่ว่าจะเป็นรางวัลการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกเป็นผ้าไหมลายเอกลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมา คือลายหางกระรอกประยุกต์สีทาสาธรอีกด้วย
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางจังหวัดนครราชสีมาของเราก็ได้มีการคิดค้น ที่เป็นลายหางกระรอกประยุกต์ ขึ้นมาทางพัฒนาชุมชนอำเภอประทายก็เลยส่งให้กลุ่มของเราเข้าประกวด ในผ้าหางกระรอกประยุกต์ นางศรีทาสาธรได้คิดค้นถึงเรื่อง ลายเอกลักษณ์ ประจำกลุ่มของเรา แกก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีสาธรซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาของพวกเรา ทีนี้ นางศรีทาสาธรก็ได้รับรางวัลจาก นครชัยบุรีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พวกเราก็เลยรักษาเอกลักษณ์ตัวนี้เอาไว้เพื่อจะสืบทอดต่อลูกหลานบุตรหลานของเราในช่วงต่อไปของพวกเรา
วัดหันห้วยทราย เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหนองช่องแมวอย่างเป็นหนึ่งเดียว มีลานวัดลานธรรม เป็นสถานที่สนทนาธรรม แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตชาวพุทธที่มีความผูกพันที่แนบแน่นกับพระพุทธศาสนา
เราจะได้อะไรกับทำการทำบุญบั้งไฟตาจะสรุปให้ฟังหนึ่งเราจะได้ความสามัคคีในหมู่บ้านสองเราจะได้ความสนุกคึกคืนในงานนั้นสามเราจะได้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทยเอาไว้พ่อใหญ่ทำแล้วหลานทุกคนนี่ต่อไปก็จะได้ทำบุญบั้งไฟสืบต่อเนื่องไป จนถึงเวลาสุดท้าย
และประเพณีสำคัญที่สืบต่อมาอีกประเพณีหนึ่งของชาวบ้านหนองช่องแมวก็คือการไหว้ครูบูชากี อันเป็นการน้อมระลึกถึงบุญคุณของตัวไหมที่ชาวบ้านได้นำมาใช้ประกอบสัมมาอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัวตลอดจนทุกวันนี้ การส่งเสริมบ้านหนองช่องแมวให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมเพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไหมไทยที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีความเป็นอยู่ดั้งเดิมแบบไทยๆควบคู่ไปกับศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมการทอผ้าอันวิจิตรประณีตที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นไปสู่รุ่นจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าเป็นที่น่ายกย่องภาคภูมิใจและร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชาวบ้าน บ้านหนองช่องแมวสืบต่อไป
ย้อนตำนานวิถีไทย ซิลค์สไตล์วัฒนธรรม สีสันชูราศี แฟชั่นดีเป็นอมตะ ศิลปะแห่งเนื้อไหม เส้นใยแห่งโชคชะตา จากหัตถาสู่สากล